สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูเจ้าตัว ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่น ซี ที กันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับผม เป็นริมแดงนะครับ ตัวนี้เป็นริมแดง เป็น Made in Mexico นะครับ ตัวนี้เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที ผ้าจะเป็นผ้าดิบนะครับ ตัวนี้ผ้าดิบหรือ Shrink to Fit นั่นเองนะครับผม Shrink to Fit Shrink to Fit เขาก็จะมีสเกลบอกเอาไว้นะครับผมว่า เอวเท่าไหร่เท่าไหร่จะหดเท่าไหร่นะครับผม จะมีสเกลบอกเอาไว้คร่าวๆนะครับผม แต่ก็ ก็เป็นแค่บอกไว้คร่าวๆ แต่ว่าถ้าเราจะให้หดมากหดน้อย เราก็ ทำตามวิธีที่ผมเคยแนะนำท่านๆไปในเพจนะครับผมว่าให้แช่น้ำร้อนน้ำเย็นยังไงนะครับผม แช่น้ำร้อนหดเยอะ แช่น้ำเย็นหดน้อย จำไว้แล้วกันนะครับท่านง่ายๆ ตัวนี้จะเป็นผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบ ก็ผ้าจะแข็งหน่อยนะครับผม แข็งหน่อย พอแช่น้ำแล้วก็จะหด ลง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาว่ากันนะครับผม ก็ ดูป้ายแคร์นะครับผม ป้ายแคร์ตัวนี้ Made in Mexico นะครับ Made in Mexico รหัสแปลกๆนะครับผม ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช้ ห้าศูนย์หนึ่ง ใช้ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับผม นะครับ เลขกระดุมก็ สี่ศูนย์เก้าสาม ผลิตสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ปีพศ คศ หนึ่งห้า นะครับผม ตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะสีเข้มเลยนะครับผม เป็น บูยีนสีเข้มๆเลยนะครับ indigo นะครับผม บางคนเรียกว่า indigo นะครับ ดูนะครับผม ตัวนี้ สวยครับ ตัวนี้ ผ้าดิบนี่เวลายิ่งใส่นานๆมันจะ fade สวย หรือใครจะไปปั้นตะเข็บก็สวยนะครับผม ต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะเอาตะเข็บหรือจะเอา fade นะครับ ริมแดงนะครับผม ข้างในเป็นริมแดง ริมแดงนี่เวลาทำตะเข็บมันจะสวยนะครับ มันจะขึ้นคม คมเลย เป็นแถบขึ้นไปเลยนะครับผม แนะนำนะครับตัวนี้ สำหรับคนที่อยากใส่ริมแดงราคาไม่สูงมากนะครับผม ยังพอจับต้องได้นะครับ ถ้าตัวอื่นมันจะเหยียบหมื่นนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง นะครับ ถ้าสนใจก็บอกกันได้นะครับผม เพจจำหน่ายยีน Levis นะครับผม ตัวนี้ป้ายประเก็นเป็นหนังนะครับ เป็นป้ายหนังไม่ใช่ประเก็นกระดาษนะครับผม สวยครับผม สำหรับท่านที่หาความยาว ไม่มากนักนะครับผมรุ่นนี้ยังพอหาได้นะครับผมยาวสามสิบสอง นะครับยังมีอยู่ถ้าเป็น ยู เอส นี่สามสิบสองนี่ไม่ต้องหานะครับหายากจริงๆ แทบจะไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้ยาวสามสิบสอง ปีกนกก็โค้งสวยสวยงามนะครับผม อย่าลืมนะครับรีบจับจองกันสินค้ามีไม่เยอะหมดแล้วก็ต้องรอนะครับไม่รู้จะมีเข้ามาไหม แล้วแต่ว่าทาง Levis เขาจะผลิตออกมาเรื่อยๆไหมเพราะว่าพวกริมแดงนี่ บางที หมดแล้วก็ต้องรอเป็นพักใหญ่ๆเหมือนกันถึงจะผลิตตามออกมานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ